ไม่ใครดังอ่ะไม่รบกวนนะ
พี่มาลีบอกแต่สิ่งดีๆแต่ตั้มไม่ฟังอะเลยมันเลยแพ้ลี่หย่อยๆเครื่องหมาย
ฮัลโหล
ครับผมใช่
สี่เหลี่ยมฟังพี่มาลีซะบ้างนะ
ได้แต่ผมดึงหอยดู
แต่ทำมาเป็นอดีเสิร์ตมาโชว์เด็กยิงกับพวกกาก
สวยมากโหดสุดพี่มาลี FC ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมดึงหอยดู
ฮะ กินบัว
แรงกูทำมาหายหมด
ว่านะเจ๊
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อ่าว่าไง
ไม่เรียกเขาท้าพี่1-1โมตีอ่ะ
ก็มาดิ
เออกระจอกตายไปแล้วไม่ใช่พี่นะ
โอ้โหปากโคตรดี
ไม่ใช่ ผมนี่อยู่ ทีมดวลไก่นี่อยู่ดึงหัวอยู่
อ๋อ
ขอให้โคตรพ่อโคตรแม่ไอ้ตั้ม
เบอร์
ไม่
มีความสุข
หนึ่งเป็นอะไร
เล่นอย่างโง่เลย
เบอร์หนึ่งครับ
อะไรครับว่าไง
ทำไมเลื่อนรถ
FC ครับพี่แหม่ม JAV
กูโดนยิงไอ้สัตว์เลือดรถพ่อมึงเดินกูตายมั้ง หาหมาแม่มึงเนี่ย
แล้วโดนเด็กยิงตาย
แล้วถามว่าพ่อนี่
อ้าว
อีแหม่มราชาโปร
มารีวันนี้เอง stream ถึงตอนไหนเนี่ย
โอ้เป็นตัวจริงตัวจริง
ฟันมึงเหลืองได้ใคร
งี่
มารีพี่
ฮะอี
เงางี่
ถามอ่ะ
แหม่ม
เงา
Sound muted.
ถามหาพ่อนี่
เอาเฮ้ย
มาซอยแน่
ซอยพ่อซอยแม่มึงเนี่ย
มาซอยกูแน่
กูไม่ช่วย
เออ
เคนกระจอกเห็นมึงตายได้ไงวะมึงโดนโปเปล่าเนี่ย มันอยู่ไหนวะ
จัก
จักพ่อมึงเนี่ย
แม่งดิ
มึงคุยเลยอ่ะ